สวัสดีจ้า มื้อนี้เหนียงสิพามาเที่ยวป่าจ้า โอ้ย บ่ได้มาเที่ยว มาเบิ่งป่า อันนี้เป็นต้นลิงง่อนจ้า ต้นเพิ่นสิต่ำๆ มันบ่ทันได้พอเก็บดอกอันนี้ มันยังเขียวอยู่ รออีกจัก 2-3 อาทิตย์จั่งสิได้เก็บจ้า ต้นเพิ่นสิต่ำๆ รสชาติก็สิแบบจั่งใด ส้มๆ ฝาดๆ กินกับพริกเกลือนี่แซ่บอยู่จ้า เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำซับหรือว่าน้ำผลไม้ หน่วยนี้แหละที่พี่น้องคนไทยเฮาเพิ่นมาเก็บจ้า รายได้เพิ่นดีเด้ เพิ่นเอาไปส่งโรงงานจ้า นี่ป่ามันสิเป็นโล่งๆ จั่งซี้แหละ ต้นไม้มันกำลังเกิด ถ้าเกิดคักแล้วรกคักออกมายากเวลาแบกออกมาหั้น อ้าว มาพ้อพี่น้องคนไทย ลาวมาเบิ่งไว้คือกันจ้า หนูสิทันเพิ่นบ่นี่ มาเบิ่งต้นบลูเบอร์รี่ คันบ้านเพิ่นเอิ้นว่าต้นบลูแบร์จ้า หน่วยอันนี้นี่แซ่บจ้า มันสิส้มๆ หวานๆ อุ๊ย หลายคักแท้ เหนียงมักหน่วยอันนี้แหละจ้า แต่ว่ามันสิเก็บยากแหน่จักหน่อย ใกล้สิหมดแล้วแหละจ้า มันออกก่อนเนาะ มาเหนียงสิสาธิตให้เบิ่ง เบิ่ง ใส่ถุงมือก่อนจ้า อันนั้นเป็นแนวตักสำหรับบลูเบอร์รี่เด้อจ้า ตักรวมกับลิงง่อนบ่ได้ อันมือข้างหนึ่งก็ซ่อยดึงนำเด้อ ซั้นมันสิแตก ฟ้าวตักเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เหนียงก็ตักบ่เก่งดอกจ้า บ่ค่อยได้ตักเนาะ ปีหนึ่งก็ตักแค่สองสามเทื่อหนึ่งมันก็หมดแล้ว มันมาไวไปไวจ้าต้นอันนี้ หน่วยมันก็สิหน่วยน้อยๆ เบิ่งเอามาเทให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง มันแซ่บเด้จ้า อยากให้พี่น้องได้ชิมเบิ่ง ส้มๆ ฝาดๆ โอ๊ะ มันบ่ฝาดเด้ มันหวานหน่วยอันนี้ แซ่บขนาด เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า หน่วยมัน เหนียงตักบ่สวย มันเลยเละจ้า ที่จริงมันต้องตักให้ดีกว่านี้แหละ แต่เหนียงฟ้าวเอามาให้เบิ่งก่อน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้า เห็นดอกเดียวเองแหม ว่าสิบ่เก็บ เก็บดีกว่า อยู่บ้านก็มี เอาไปตื่มกัน สิได้แกงมื้อแลง เป็นจั่งใดจ้า ม่วนบ่ เหนียงพาเข้า